สวัสดีครับทุกคนมาพบกับ Your Learning Station ที่ที่จะทำให้ทุกคนเก่งและพัฒนาภาษาไปพร้อมๆกันนะครับ
วันนี้มีคำศัพท์คำหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับสุขภาพของเรานะครับ คือคำว่าอาหารเช้านั่นเอง อาหารเช้าภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า breakfast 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 ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้เลยครับ I have breakfast every day. I have breakfast every day ก็คือฉันทานอาหารเช้าทุกๆวันนั่นเองนะครับ ในภาษาจีนมีคำว่าอาหารเช้า จะใช้คำว่า 早餐早餐早餐 หรืออีกหนึ่งคำนะครับที่ได้ยินบ่อยๆก็คือ 早饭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  ยกตัวอย่างเช่น我每天都吃早饭我每天都吃早饭我每天每天都都吃早饭ฝึกเยอะๆนะครับ อยากเก่งภาษาอังกฤษและอยากเก่งภาษาจีน อยู่กับเราใน Your Learning Station Practice makes perfect ฝึกทุกวัน เก่งทุกวัน พัฒนาขึ้นทุกวัน แน่นอนครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับว่าใน อี พี ต่อไปจะมีคำไหนมาฝากทุกๆคน เป็นคำที่น่าสนใจอย่างแน่นอน แล้วอย่าลืมนำไปใช้นะ แล้วก็นำไปฝึกด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ใจเจียน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคำศัพท์ใหม่ๆ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนในทุกๆวันนะครับ